โยสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมานะฮะ Beach Buggy Racing วันนี้ก็จะเอารถ Candy Coupe นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถในตำนานแล้วเจ้ารถคันนี้นะผู้ชมนะครับ รถทั้งหมดผมก็มีนะ ก็ยังไม่ครบนะผู้ชมนะ แต่มันก็ไม่มาแล้วล่ะนะ มันก็จะนะ <laughs> ไม่หันกลับมาแล้วนะ ผู้เล่นเก่านี่บอกเลยฮะ ถ้ากลับมาเล่นก็น่าจะดีนะ ฮะผู้ที่เล่นภาค1คุณลองมาเล่นภาค2ดูก็น่าสนุกนะมาเดี๋ยวก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยฮะมาฮะวันนี้ก็จะเอาเล่นเจอะไรนะ Roxy Roller นั่นเองนะผู้ชมมาเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยฮะมาลุยกันเลย เกมนี้ผมไม่เห็น คนไทยเล่นนะไม่ค่อยจะเยอะว่ะใช่ผมไม่เห็นเขาจะลง YouTube กันเลยนะ ลงเห็นไม่กี่คนเองอะผู้ชมมาเดี๋ยวก็จะมาเริ่มกันเลยฮะมานำมาอยู่อันดับ3ละขึ้นมาอันดับ3อยู่ว่ะเฮ้ยตีมาอยู่อันดับ2เหมือนเดิมอันดับ1แล้วเว้ยจังหวะนี้มานำมาแล้วฮะ มาฮะจังหวะนี้มาลุยไปแล้วขอแซงไปก่อนแล้วโอ้โหมีคนเปิด ulti แล้วโอ้โหชายหาดเปิด ulti แล้วฮะมา โอ้ยโอ้โหแรงเกินน่ะโอ้โห นะฮะโดนขโมยด้วยฮะ เอลเรรี่นะจมโอ้โหโดนช็อตด้วย ขาจะรีบกันไปไหนฮะมาแล้ว ดีนะที่มาทางลัดตรงนี้ฮะได้ไข่2ฟองจังหวะนี้ขอ speed นะโอ้โหมาโลอย่างดีมา เลงเลยฮะจังหวะนี้มาหลุมดำมาที่จังหวะนี้หลุมดำมาละเป็นที่จับจองมา ไปแล้วนะฮะมาแซงอยู่อันดับ1เหมือนเดิม มีใครตีมาไหมโอ้โหไม่ตีมาเว้ยจังหวะนี้ป่ะลุย โอ้โหผมเปิด ulti เลยดีไหมนะเปิดก่อนแล้วฮะเปิดก่อนได้เปรียบมาจังหวะนี้มาถ้าตามมาได้ก็ตามมาเลยนะจ้ามา คือตัวที่แบบว่าเร่ง speed นี่ก็จะมีประมาณ4ตัวนะผู้ชมนะในเกมนี้นะจังหวะนี้แล้วผมอยากให้แบบว่ารถที่หายากเข้ามาอีกอะนะ จังหวะนี้มาเร่งเลยฮะปุ๊บปุ๊บโอ้ไม่ เร่งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยไหมล่ะจังหวะนี้แล้ว ตามมาเลยก็ตามมาเลยครับจังหวะนี้มาบอกตำรวจมาสักทีเป็นที่จับจอง มาขอเข้าแบบสวยๆงามเหอะนะจังหวะนี้มา เรียบร้อยนะครับผู้ชมนะโอเคก็ได้ที่1นะ ก็มีคนเยอะมากเลยก็เป็นคนนะ เบอร์3นี่ก็บอดนะจังหวะนี้โอ้โหเยดโดมา ด่านไดโนเสาร์นี้ก็เลยนะผู้ชมนะนี่เห็นไหม เฮ้ยท่านผู้ชมเจอสายเติมนะผู้ชมรถคันนี้ผมพลาดไปได้ยังไงฮะ แต่ก็เสียดายนะที่ผมไม่ได้เติมนะผู้ชมนะโอ้โหคนขับก็จะเป็นอะไรนะมิกาจังนะฮะมาจังหวะนี้ นะต้องแซงรถแบบว่าสายเติมให้ได้เลยนะผู้ชมมารถคันนั้นจะได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องเติมผมก็เติมไปนะก็เติมแค่2คันเองอะ มา แซงมาอยู่อันดับ1สักทีฮะจังหวะนี้วาร์ปมาฮะจังหวะนี้ มางานนี้ผมบอกเลยนะถ้าเจอพวกแบบว่ารถระดับที่หายากผมชอบนะจังหวะนี้ โอ้โหตาตาไม่ใช่ตาตาใช่ป่ะนะ ใครวะน่าอยู่หน้า ใช่แล้วตาตาครับผู้ชม จังหวะนี้ขโมยโอ้โหในวอตำรวจมาแล้วเว้ยลุยจังหวะนี้แล้วตามมาได้ก็ตามมาเลยนะจ้าจังหวะนี้ Candy Coupe ที่ผมบอกเลย ผมขับสนุกที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมมีคือรถที่ผมมีอ่ะทั้งหมดผมชอบเจ้า Candy Coupe โอ้โหขโมยของคนอื่นไปไม่ดีเลยนะพวกจังหวะนี้มา มีทางเดียวเร่ง ulti ซะจังหวะนี้บุ๊บกระโดดที่เหอะบุ๊บดิดไปไกลมากเลยฮะโอ้โหซิปโป้ยังตามมาไม่ติดเลย มาอะไรก็ได้มาโอ้โหมา speed นะฮะจังหวะนี้มาเร่งเลยปุ๊บ ซิปโป้กำลังตามมาอยู่อะฮะเฮ้ยน้ำมันหล่อลื่นนะจังหวะนี้มาเฮ้ยไอ้น้องมึงใจเย็นๆอ๋อระเบิดกันไปเลยไหมล่ะ มาฮะ คือบอกเลยฮะคือรถคันนี้ผมบอกเลยโคตรชอบเลยเจ้า Candy Coupe นะรถของผมก็มีประมาณนะฮะทั้งหมดก็37นะ แต่ชอบทั้งหมดชอบที่สุดนะในคันเดียวแล้วก็คันนี้แหละชอบ คือขับง่ายครับผู้ชมมาบังคับนี่บอกเลยโคตรติดดินเลยล้อนี่บอกเลย นะ โคตรจะลื่นด้วยจังหวะนี้มา แต่ถ้าผู้เล่นใหม่ก็จะไม่ได้รถคันนี้คือรถคันนี้มันมาในช่วงอีเวนต์นะผู้ชมมาแต่มันก็ไม่มาแล้วนะ มันมาช่วงฤดูอะไรนะฮาโลวีนนะแต่ถ้าฮาโลวีนปีหน้าฮาโลวีนปีนี้ถ้ามันมาอีกทีนะผู้ชมโอ้ยมา ช่วงฮาโลวีนมาอีกทีมันอาจจะไม่เอารถคันนี้มาแล้วนะผู้ชมนะมันอาจจะเป็นรถคันอื่นนะที่แบบ ทำมาใหม่นะผู้ชมนะบอกเลยฮะ ที่ผมเล่นเกมนี้ก็เพราะแบบนี้แหละฮะมันมีรถที่แบบว่าระดับหายากเข้ามานะ รถแบบระดับที่แบบว่าที่ สายใหม่จะหาได้นี่ก็คงยากละอย่างผม เร่งละเร่งละเร็วเร็วเร็ว อะไรก็ได้มา ปุ๊บ อยู่อันดับ2สักที โอ้โห จะโหดไปถึงไหนนะฮะเบนนี่จังจังหวะนี้โอ้ย เร่งแล้วชมจังหวะนี้ปุ๊บ อะไรก็ได้อะไรก็ได้มาจังหวะนี้มา ไอ้อยู่อันดับ2เหมือนเดิมฮะโอ้โหเดี๋ยวผมเปิดอันติเลยแล้วกันนะฮะมาต้องนำแบนนี่ให้ได้เลยเบนนี่ขอนำไปก่อนเลยนะ โอ้โหมีโอกาสว่ะเฮ้ยมีโอกาสอยู่อันดับหนึ่งนะจังหวะนี้แล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหไม่ได้อะไม่ทันว่ะ นะ บอกเลยฮะถ้าเส้นไซไกลกว่านี้นะบอกเลยผมมีโอกาสแซงไปได้อยู่นะผู้ชมนะจังหวะนี้แล้ว ไม่เจอรถในตำนานแหละเจอเมื่อกี้แค่คันเดียวอะที่สายเติมเนี่ยมันไม่มาแล้วนะ มาจังหวะนี้มาปุ๊บโอ้โหได้มาแล้วหมายถึงรถคันนั้นอะนะ จังหวะนี้มาปุ๊บขอน้ำไปก่อนเลยนะปุ๊บโอ้โหขโมยไปเขาขโมยไปเหอะนะแล้ว มาฮะอะไรมาหยุดผมก็ไม่ได้นะแล้วปาดมาชุดชุดชุดโอ้โหหลุมดำมาครับชมหลุมดำมา ปิดทางกันไปหมดเลยอะมองเห็นยากจังเบยฮะอะไรก็ได้นะโอ้ มาล้างเทวดามาสักทีนะฮะโอ้โห ผมลอยไปไกลนะฮะผู้ชมนะจังหวะนี้ลอยไปไกลเลยฮะมีโทโบเหมาะมากเลยกับช่วงตอนลอยแบบนี้มา นะฮะตากำลังมาโอ้โห คือแบบว่านะผู้ชมภาพของเกมเนี่ยโคตรจะสวยเลยนะผมบอกนะสวยจริงๆนะผู้ชม นะสวยแบบว่าพอดีนะ ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นนะผู้ชมมาจังหวะนี้เปิดอันตีเลยฮะมาฮะจังหวะนี้บุ๊บมา เขากระทิงแล้วเขากระทิงแล้วมากระโดดมาทางนี้เลยฮะง่ายกว่าทางลัด ดีที่สุดแล้วทางลัดเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว มาชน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 มาฮะมาชนเอ้ยชนฮะจังหวะนี้มาปุ๊บเร็ว อะไรก็ได้นะวอตำรวจโอเคมา ต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้เลยนะผู้ชมมาปุ๊บมาเรียบร้อยมาขโมยโอ้เรียบร้อยได้กระโหลก บินขึ้นสู่ตรงนี้ยิงปั๊บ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 เรียบร้อย ถามว่าเกมนี้มันสนุกไหมสนุกนะผู้ชมนะ เฮ้ยด่านนี้แหละมาขอเล่นด่านนี้คือไอ้ด่านที่เป็นด่านทางด้านซ้ายก็ไม่เล่นนะผู้ชมมาเล่นด่านนี้ก็เลยแล้วกันนะคือไม่ค่อยชอบด่านนั้นสักเท่าไหร่นะ โอ้โหเจอรถในตำนานแล้วนะผู้ชมนะโอ้โหนะฮะคือเจ้าราชาโจรสลัดขับนะเป็นรถในตำนานนะที่อยู่ข้างผมอะที่ผมแซงมานะที่อยู่เบอร์4นั่นแหละเมื่อกี้เป็นรถในตำนานนั่นเองนะผู้ชมนะจังหวะนี้มาเร็วฮะมาเร่งเลย มาฮะโอ้โหจาบาบัสโอ้โหโดนขโมยไปอีกเจ็บใจฮะมันน่าเจ็บใจจริงๆนะ มาแซงมาอยู่ดับหนึ่งสักทีอะไรก็ได้มาจังหวะนี้มาขโมยของโอ้โหวอตำรวจมาว่า มา งานนี้แหละฮะลุยเลยฮะพี่โจมาจังหวะนี้มาผมมีทางลัดนะพี่โจมันมีทางลัดอยู่ฮะอันนี้เล่นแบบว่า step by step มันต้องมีสายจุกอยู่แล้วไปมาทางนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้เห็นไหมพี่ชมมันกระโดดข้ามไปไกลมากเลยคือถ้าจะเล่นด่านนี้ก็ต้องใช้สูตรนี้นะพี่ชมนะ เอ๊ะจริงๆนะเว้ยคือแต่ละด่านมันมี การใส่แบบว่ามันมีแบบว่าสายจุกอะนะแต่ละด่านนะมันมีวิธีนะฮะพี่ชมนะที่แบบว่าจะกระโดดข้าม เส้นทางนะพี่ชม หรือว่าข้ามเส้นทางนั่นเองนะพี่ชมนะมาจังหวะนี้มา ไปต่อแล้วอะไรก็ได้นะ มาฮะโอ้โหแม่งอันนั้นไม่มาโทโวไม่มา มาวูบ วูบเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ my god จังหวะนี้แล้วอะไรก็ได้วอตำรวจมาจังหวะนี้มา เปิดอันตุงอันตีเลยจังหวะนี้มาชนแม่งอ่ะอุ้มมาเรียบร้อยฮะโอ้โหแซงอยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมฮะก่อนจะเข้าฮะเอ้ยเรียบร้อยนะฮะ เข้าอย่างสวยงาม มาก็ได้รับของนะพี่ชมนะก็นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นไอเทมพวกนี้หรือว่าเงินเข้ามานั่นเองนะมาด่านนี้ผมบอกเลยด่านนี้ก็ได้อยู่นะมาลุย มาฮะโอ้โหบอดอยู่ข้างหน้า2ตัวเฮ้ยจังหวะนี้แล้ว มาโชโบฮะมาเติมเตาแก๊สเร่งเครื่องโบ นะฮะไปถึงโชโบนั่นเองนะโบโบนะฮะจังหวะนี้มา ปาดขึ้นมาวุดอะไรก็ได้โอ้โหแม่งไม่ได้อ่ะ มาโอ้โหมีคนเปิดอันตีแล้วว่านะ แต่เอาเหอะนะเฮ้ออันนี้ก็ได้ผมจะเอานี้โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะผู้ชมนะมา คิดจะนำผมไปเหรือไม่มีทางจังหวะนี้มาโอ้โหมาวาร์ปมาตรงจุด ได้ของพอดี ดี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 นะฮะดีหมดเลยมาเปิดโล่ป้องกัน เปิดโล่ป้องกันจังหวะนี้แล้ว ตามมาได้ก็ตามมาเลยจ้าจังหวะนี้โอ้โหเย็ดเข้มา ผมบอกเลยพลังนี้โคตรดีนะ จะคล้ายๆเหมือน แอคเอลโรรี่นั่นเองเอลโรรี่นะผู้ชมมาจังหวะนี้มาวุบโอ้โหขโมยไปอีกโอ้โหพูดถึงเอลโรรี่ฮะผู้ชมเอลโรรี่ฮะขโมยของผมไปเลยเมล่าอาถรรพ์จริงๆนะเอลโรรี่นะจังหวะนี้ มา เลงปุ๊บปั๊บบีบวาบจังหวะนี้ปุ๊บใส่โคนจังหวะนี้ปุ๊บปั๊บจังหวะนี้เฮ้ย โอ้ข้าม map เกือบจะข้ามเส้นทางเลยแล้วไม่ล่าจังหวะนี้แล้ว อะไรก็ได้จังหวะนี้แล้ว รู้สึกมันง่ายจากนะผู้ชมนะไม่เจอคนโหดเลยช่วงนี้นะในเกมเนี้ยนะ คือนะตอนนี้ต้องการคนโหดๆมาเจอมาเล่นเกมเนี้ยนะน่าจะสนุกมากเลยนะ ตั้งแต่เล่นมานี่คือไม่เคยเจอแบบระดับโหดๆนะที่แบบพวกยูทูบเบอร์ที่เขาเล่นเกมเนี้ยนะ พวกฝรั่งเขาเล่นกันนะผมไม่เคยเจอพวกนั้นเลยอ่ะผู้ชมอยากเจอเหมือนกันนะคือสนุกแน่นอนฮะเจอพวกนั้นนะ โอ้โหก็ได้กันไปแล้วที่หนึ่งเหมือนเดิมฮะมาด่านนี้มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นด่านนี้แล้วนะโอ้โหเฮ้ยคัน Candy Coupe เหมือนกันเลยแอคเลอรี่เยดโดมาลุยเลยฮะคันนี้นะรถเหมือนกันด้วยนะคู่จิ้นกันเลยไหมล่ะจังหวะนี้มา ใครจะเป็นคนใครจะอยู่อันดับหนึ่ง ก็มาลุ้นกันเลยนะจังหวะนี้โอ้โหเยดโดขโมยของนะฮะ เอลโรรี่นั่นเองครับชมมาเอลโรรี่นะฮะมาจังหวะนี้เร็ว เลงไปอย่ายอมแพ้นะฮะ คนที่ตามมาด้านหลังก็พยายามเข้านะจังหวะนี้แล้วโอ้โหเริ่มกระตุกแล้วว่ะ มือถือผมเริ่มกระตุกแล้วจังหวะนี้อะไรก็ได้นะมา ได้โล่ป้องกันแล้วสักทีนะจังหวะนี้ขอแบบว่าจัดหนักจัดเต็มได้ไหมอ่ะนะจังหวะนี้ มาปาดพุบมา ต่อไปฮะก็จะมาทางลัดตรงนี้ต่อนะความจริงมันมาด้านอีกด้านหนึ่งได้เหมือนกันมันมีทางลัด3แบบนะด่านนี้นะจังหวะนี้แล้ว เฮ้ยกี่แบบวะเนี่ยงงแล้วเว้ย ปุ๊บ มา3ละใช่3นะ3จังหวะนี้มาแล้ว นะฮะก็นี่ก็เป็นทางลัดนะที่มาตรงเนี้ยนะมาทางตรงเนี้ยนะก็เป็นทางลัดเหมือนเดิมจังหวะนี้ป่ะเฮ้ยโอ้โหอันตีแม่งยังไม่ได้ใช้เลยครับวุบเรียบร้อยนะฮะ ก็เรียบร้อยนะผู้ชมมาต่อมาฮะก็จะเป็นด่านสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะมาด่านนี้ชอบมากเลยด่านนี้ก็ชอบเหมือนกัน มา แอคเลอรี่อันดับ2เหมือนเดิมแล้วคนเมื่อกี้ใช่เปล่าไม่ใช่นะผู้ชมนะแต่คนละคนกันนะคนเล่นนะแต่ตัวละครในเกมเหมือนกันนะจังหวะนี้แล้ว อะไรก็ได้นะมาอยากเล่นของในคอมเหมือนกันของในคอมนี่ก็มี skin ของตัวละครพวกนี้เข้ามาแล้วของในคอมอ่ะ แล้วก็มีรถที่แบบว่าเจ๋งๆกว่านี้เฮ้ยกดไว้ก่อน ป้องกันรถระเบิดนั่นเองนะจังหวะนี้มาอะไรก็ได้นะ มาเร่งเลยฮะมาหลุมดำมาเหอะนะ มาหูวาร์ปมานะฮะเร็วๆๆๆมา มาไป เร่ง มา เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โหมีคนยิงมาแล้วอ่ะเฮ้ยไม่โดนหรอกนะดีนะที่มีโล่นะป้องกันได้อยู่แล้ว ปุ๊บอะไรก็ได้โอ้โหเย็ดโด จังหวะนี้นะผมเปิดอันติเลยดีกว่าครับผู้ชมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ มาจังหวะนี้แล้วโอ้โหป้องกันได้อยู่ป้องกันได้อยู่ อะไรก็ได้โอ้โหเย็ดโด Turbo Jet กันเลยว่ะเฮีย โอ้โหงานนี้เล่น Turbo Jet มาเลยเว้ยเฮ้ย2กระบอกเลยเดี๋ยวจะมาใช้ตอนที่แบบว่าจบไคลแม็กนะ ก่อนจะเข้าเส้นชัยขอแบบว่าเข้าสวยๆฮะกับ Turbo Jet นะถ้าไม่โดนขโมยไปก่อนนะก็จะ แบบว่าบินขึ้นสูง นั่นเองนะผู้ชมมาจังหวะนี้มาไคลแม็กสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วปุ๊บอย่างนี้โอ้โหไม่ได้อะ รถมันไม่วีคก่อนนะรถมันไม่วีคขึ้น นะหน้ามันยังไม่ขึ้นหันหน้าเข้าไปบนท้องฟ้าก็ไม่ได้ฮะโอเคฮะวันนี้ก็คงมีเท่านี้ฮะ กับเจ้าฮะ Roxy Roller นะฮะแล้วก็ Candy Coupe ฮะนะ ชอบที่สุดนะก็เป็นคันนี้แหละที่ผมมีนะล่าสุดนะ <laughs> คือรถทั้งหมดนะอันนี้ก็สายแบบว่าเติมนะผู้ชมมาผมเติมไปแค่2คันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ที่เติมไปอ่ะนะผมขาดไปอีก2คันที่เติมนะที่ยังไม่ได้เติมแต่ก็คงไม่ได้แล้วนะมันคงไม่กลับมาให้เราเติมแล้วนะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนนะ